สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาทำ ดูแลรักษา เจ้าต้นสนจูนิเปอร์สนเลื้อยต้นนี้นะครับ ในกระถางขุนเขาลอย ที่มีโซ่ดึงแบบนี้นะครับ นี่โยกได้นะครับเพื่อความเท่ ก็ได้เวลาที่จะ มา เคลียร์นะครับเคลียร์ทุกอย่างทั้ง หญ้า แล้วก็ใบนะครับ หญ้าใบกิ่งนะครับก็เคลียร์ให้หมดในวันนี้นะครับ ต้นสนนะครับสนจูนิเปอร์ ก็ฤดูที่น่าทำไม้ สนเลื้อยนะครับก็คือช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้มุกดาหารก็ค่อนข้างที่จะหนาวและอาจจะเป็น บางทีอาจจะเป็นหนาวสุดท้ายของปีนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้นะครับ ช่วงที่จะเข้าเดือนกุมภานี้ก็จะทุกขอทุกปีก็จะเป็นช่วงที่หนาวสุดท้ายนะครับ หนาวครั้งนี้ก็จะเข้าสู่หน้าร้อนเลยเราต้องรีบมาเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะครับสนจูนิเปอร์ วันนี้คงจะไม่ได้มาทำการเปลี่ยนดินนะครับ เพราะต้นนี้เราน่าจะเปลี่ยนมาได้สักประมาณสักสองปี ต้นสนนะครับ กระถางเล็กๆก็ระยะเวลาการเปลี่ยนดินก็น่าจะอยู่ที่สองปี อันนี้กระถางใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ระยะเวลาก็น่าจะอยู่ที่สี่ปีเผลอๆถึงห้าปีก็อาจจะเป็นได้นะครับ เพราะว่าต้นสนนี่อย่าไปทำอะไรเขาบ่อยนะครับเขาจะโทรม ระยะเวลาการเจริญเติบโตของกิ่งช้ามากครับ เพราะงั้นครับ การดูดซับ การสร้าง รากในดินเมื่อเราตัดออกไปแล้วแต่ละครั้งครับเขาใช้เวลาเจริญเติบโตนานมากนะครับ กระถางใบนี้ สี่ถึงห้า ปีได้เลยนะครับที่จะเปลี่ยนดิน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกับเขาบ้างนะครับ งานในวันนี้นะครับหลักๆแล้วก็คือการคัดกิ่งนะครับแล้วก็จัดทรงพุ่มแค่นั้นนะครับวันนี้ นี่ดูสังเกตจากกิ่งนะครับยื่นยาวมาแบบนี้ ต้นสนต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีนะครับ ต้นสนเป็นไม้ที่ชอบน้ำและแดดนะครับน้ำดีน้ำได้นะน้ำถึงแล้วก็ แดดถึง ทั้งวัน แบบนี้ก็จะเขียว สดใสแบบนี้นะครับ เขียวชอุ่มสดใสแบบนี้ ถึงจะชอบน้ำนะครับแต่ว่าไม่ชอบแฉะนะครับเพราะงั้นดินต้องพรุนให้ได้ที่นะครับ งานวันนี้ก็นะครับหลักๆก็คือ คัดกิ่งจัดทรงพุ่ม เมื่อที่เราจัดทรงพุ่มไปเสร็จแล้วต้นหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง นี่ครับต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่เราจัดทรงพุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็น ช่อๆชั้นๆนะครับสลับซับซ้อนกันไปค่อยๆสลับ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับนี่ วันนี้ก็จะมาทำแบบนี้นะครับอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ พวกชั้นพวกอะไร ก็พอมองเห็นบ้างนะครับเป็นชั้นบ้างครับแต่เป็นชั้นที่ก้อนใหญ่นะครับ แต่เราจะมาแยกช่อของเขาอีกขั้นหนึ่งนะครับนี่ แยกทั้งชั้นแยกทั้งช่อ แล้วก็ตัดกิ่งพวกนี้ออกไป แล้วก็วันนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่หญ้าตรงนี้ด้วยนะครับที่มาแย่งอาหาร นะครับแล้วก็จะเติมปุ๋ยนิดนึงนะครับวันนี้จะใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็นี่ครับ ต้นสนนะครับเป็นต้นที่เขาไม่สามารถผลัดใบเองได้นะครับสนเลื้อยจูนิเปอร์เราต้องมาช่วยเขานะครับในการผลัดใบ ส่วนมากใบที่แห้งเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็จะเป็นใบที่อยู่ด้านด้านในในนะครับนี่ซอกด้านใน นะครับด้านนอกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับโดนแดดเต็มที่เป็นใบใหม่ที่ผลิออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ต้นสนนะครับ ก็เป็นจะนิยม ที่จะดึงนะครับดึงใบ ที่เขา เหลื่อมล้ำออกมานะครับใช้วิธีการดึงเพราะต้นสนเนี่ยเป็นต้นที่ ใบของเขาจะเป็นข้อนะครับเป็นข้อข้อนี่ครับวิธีการดึงก็ดึงออกมาแบบนี้ครับ เป็นข้อตานะครับเป็นป้องๆนะครับสามารถดึงได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่า ข้อเสียของสนจูนิเปอร์ก็นี้นะครับใบที่แข็งๆนิดนึง ทิ่มมือแต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ทนได้ครับเพื่อความ ด้วยความรักนะครับความชอบในต้นสนนะครับ ต้นสนก็จะให้ feel แบบนี้นะครับนะครับ ญี่ปุ่นครับ สิ่งที่ชอบต้นสนเลื้อยเขานี่นะครับ ให้ความเป็นญี่ปุ่นให้ความเป็นจีนนะครับ ให้ความเป็นยุโรปนะครับ เป็นไม้ ให้ความรู้สึกเหมือน ไม้เมืองหนาวเมืองหิมะประมาณนั้นนะครับ ใช้วิธีการดึงดึงแต่ละข้อเอานะครับ ส่วนอันนี้ที่ยื่นออกมานี้ก็จะดึงไม่ได้นะครับก็แก่ขนาดนี้ก็ใช้วิธีการตัดได้นะครับ กรรไกรตัด การตัดก็ ไม่ใช่ว่าจะตัดได้ อย่างยอดนี้ออกมาใหม่ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดได้แบบเยอะๆทั้งช่อเลยนะครับ เราก็จะตัดได้แค่ นี่ครับ สมมติอันนี้แล้วกัน สมมติว่า ทั้งช่อนี้ครับเราก็ตัดได้แค่อันนี้อันเดียวนะครับ ที่จะยื่นออกที่จะที่เราจะรักษา ความยาวของกิ่งไว้นะครับที่เราจะรักษาขนาดของกิ่งไม่ให้โตไปกว่านี้นะครับก็คือตัดเบรกนั่นแหละครับ ตัดเบรกตรงนี้อันเดียวพอใช้กรรไกรตัด และที่เหลือก็จะเก็บไว้นะครับ พวกนี้นะครับเป็นใบยอดออกมาใหม่แบบนี้พวกสำคัญนะครับพวกนี้ เขาจะ ช่วยหาอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับใบใหม่หาอาหารเก่งครับ ถ้าเราตัดทั้งช่อนี้ เราไล่ตัดทุกอันทุกอันทุกอันอย่างนี้นะครับโอ้โหแบบนี้ เสี่ยงที่จะตายได้นะครับเพราะว่า ใบที่อยู่ด้านในในที่เป็นใบที่แก่แล้วแบบนี้ครับ ประสิทธิภาพในการช่วยหาอาหารปรุงอาหารเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ทำได้ลำบากแล้วนะครับ เพราะงั้นครับแต่ละยอดแบบนี้อย่างตัวนี้ผมก็จะตัดแค่อันที่ยาวยื่นมาเอาก็พอครับที่เหลือก็จะเก็บไว้ไว้ทำในคราวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ดูพุ่มทรงสโลปลงมาตรงนี้นะครับเราก็ตัดตรงนี้เลย นี่ไม่สามารถดึงได้นะครับ พอแก่ขนาดนี้แล้วนะครับดึงไม่ได้แน่นอน หนึ่งอันครับ ช่อนี้ก็ น่าจะมีสองยอดนะครับที่ต้องจัดการ ที่เหลือเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ โอ้โหสนสนต้นนี้ ค่อนข้างหยัด ได้แดดและก็ได้น้ำอย่างดีเลยนะครับ เขียวมาก เขียวเหมือนเหมือนกับ เขียวแข็งแรงนะครับไม่ไม่ได้เขียวเหมือนกับ เหมือนกับแห้งแล้งเหมือนจะตายนะครับ มันจะมีสองเขียวนะครับต้นไม้เขียวหนึ่งคือเขียวเหี่ยวแห้งเหมือนไม่มีหนามอยู่ในใบนี่คือเขียวแบบ เขียวชอุ่มเป็นอย่างดีนะครับ เหมือนมี น้ำอยู่ด้านใน สำหรับต้นนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมีตำแหน่งที่ให้เราได้ดึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราทำกันอยู่บ่อยๆนะครับ นี่อย่างอันนี้ ถ้ามันจะเป็นต้องใช้กรรไกรนี่ก็คือดึงเอาครับเพราะว่าเขาเป็นข้อๆให้ดึงได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนกับ ถ้าเราดึงนะครับ มันจะก่อให้เกิด บาดแผลที่น้อยนะครับ แผลที่น้อย แล้วก็ สามารถ เขาแตกแขนงออกไปได้นะครับสามารถแตกย่อยไปได้เพราะว่า ความเป็นแผลน้อยเนี่ยจะก่อให้ จะทำให้เขาตั้งตัวได้เร็วนะครับ เพราะเป็นธรรมชาติของต้นสนอยู่แล้วนะครับ ก็คือเขามีข้อไว้ให้เราไว้ให้เราดึงอยู่แล้วนะครับ นี่ไม่จำเป็นก็อย่าไปตัดเขานะครับ ใช้วิธีการดึงเอาดึงข้อเอาเพราะแผลจะเล็กมากนะครับ ก็คงจะไม่ได้ทำให้ดูทั้งคลิปนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่เรา คัดเสร็จเรียบร้อยก่อนดีกว่าครับ เพราะต้องใช้เวลานานนะครับในการเพ่งเล็งพิจารณานะครับ ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปนี่จิตใจก็จะอยู่แต่ในคลิปนะครับจะทำให้ ประมวลผลออกมาได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราขอ ตัดภาพไปที่เมื่อตอนที่ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ คัดกิ่งนะครับ คัดกิ่งแล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับ ชมอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ก็จะเล็มๆออกทั้งหมด นะครับที่ห้อยย้อยตกลงมานะครับ ส่วนตัวของผมก็จะลงเหลือให้เห็นถึงท้องกิ่งนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ อันไหนที่ตกลงมาแบบนี้ ผมก็คัดออกหมดเลยนะครับ ให้เหลือเฉพาะอันที่งอขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ที่งอขึ้นไปแบบนี้ อันไหนที่ย้อยลงมาอันนี้พอให้อภัยได้ครับตัวนี้ นิดนึงครับ ถ้าตกเยอะกว่านี้ก็คงจะคัดออกนะครับ นี้พอดีเขามีองศาที่โค้งกลับขึ้นไปนะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ นี่ นะครับด้านท้องกิ่งนี่หายหมดเลยนะครับไม่มีเหลือนะครับ ผมจะเหลือไว้เฉพาะอันที่งอขึ้นไปนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะเป็นการเข้าลวดนะครับ เอามาให้ชมก่อน ในขั้นตอนที่ เราเพิ่ง คัดกิ่งจัดจัดพรมสู้จัดทรงพุ่มเสร็จนะครับ นี่ ทรงพุ่มก็จะมีองศาที่ จำลองธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ จะไม่ทำเป็นทรงพุ่มตกลงมาแบบเป็นทรงพุ่มไม้ทรงพุ่มมากเกินไปนะครับ ต้องให้เหมือนมีความเป็นธรรมชาติสร้างด้วยครับ อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับเห็นไหมครับ แทนที่จะ slope ขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ เป็นวงโค้งแบบนี้ ก็ไม่นะครับ ก็เหลือลงลงเหลือความเป็น แลบๆออกมาแบบนี้นิดนึงนะครับ นี่ เพื่อที่จะเพิ่มความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่เขาก็ยัง ยังคงยึด แกนหลักก็คือทรงโค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนทรงพุ่มอยู่ แต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ จะไม่เป็นทรงพุ่มตรงแค่ทีเดียวนะครับ จะมีเหลื่อมๆออกมานิดนึงนะครับ ในทุกขั้นทุกชั้นนะครับ นี่ เพื่อที่จะเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไม้ตกกระถาง ฝั่งนี้ก็จะทำให้ตกกระถางไปเยอะๆเลยนะครับ ต่อไปในอนาคต นี่ครับลักษณะของไม้ตกกระถาง นะครับ ไม้ตกกระถางก็คือไม้ที่เขาจะล้มนั่นเองนะครับ เพราะเขาจะล้ม เขาจะล้มเพราะว่า รากฝั่งนี้เขาไม่มีนะครับ ไม่ค่อยมีรากเห็นไหมครับ จำลองโบไปจำลองธรรมชาติเลยนะ ฝั่งนี้ ฝั่งไหนไม่มีรากมันก็จะล้มไปฝั่งนั้นนะครับ นี่ล้มมาฝั่งนี้ พอฝั่งที่ พอฝั่งนี้ เขาโดนงัดขึ้นมารากก็ต้องโผล่ขึ้นมาเยอะๆนะครับ นี่คือการจำลองธรรมชาตินะครับ ในธรรมชาติ นี่ก็กลายกลายเป็นไม้โชว์รากนะครับหรือหรือว่าไม้ รากโยงนะครับ ประมาณนั้นครับ นี่ เก็บทุกรายละเอียดหมดแล้วนะครับ ตามซอกหลืบพวกนี้ ผมก็เอาออกให้หมดแล้วนะครับ ออกหมดเลย แล้วก็ลงเหลือความเป็นโค้งขึ้นมาใต้ท้อง ใต้ท้องกิ่งพวกนี้ก็จะ หายไปหมดเลยนะครับเอาออกเด็ดออกหมดเลย ไม่เหลือนะครับ เหลือเฉพาะอันที่จะโค้งขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่มันไม่โค้งมันตรงไปแบบนี้นะครับ เราก็จะดัดให้เข้าโค้งแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดัดลวดครับ ก็คงจะไม่ดัดให้ดูเหมือนเดิมครับ เพราะถ้าดัดแล้วตั้งกล้องนี่จิตใจก็คงจะ จดจ่ออยู่แต่ในกล้องนะครับ ดูครับ อมลวดดูอมลวดครับโอ้ ค่อนข้างไม้ค่อนข้างจะอมลวดนะครับ ไม่ได้ดูแลมาเป็นปีแล้วเป็นปีสองปีแล้วมั้ง จะต้องแกะลวดก่อนครับ อันดับแรกแล้วค่อยตัดเข้าลวดครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ การจัดการต้นนี้นะครับ นี่ครับเอเลนกำลังกวาดใบไม้ที่เราคัดออกมานะครับ นี่ เข้าลวดเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่คัดกิ่งนะครับริดใบ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้ครับ ก็แกะคลายลวดก่อนนะครับ ลวดที่ เดิมๆดูครับดูร่องรอย <laughs> ร่องรอยลวดเดิม แล้วก็แกะแล้วก็เข้าลวดเลยเลยนะครับใช้โดยใช้ลวดอันเดิม และมีวันนี้ก็ได้ทำการ แกะซากตัวนี้ไปนะครับอันนี้เป็นยังมีชีวิตอยู่นะครับเมื่อตอนที่เรายังไม่แกะ ก็คือ เขาบดบังทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็เลย ต้องจำเป็นต้องเอาออกแต่จะไม่ออกทีเดียวเลยนะครับเราจะ ทำเป็นซากแบบนี้ไว้นะครับเหมือนกันกับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ทำเป็นซากนี้ไว้ นี่เหมือนกับพวกนี้นะครับนี่เห็นไหม เราจะทำเป็นซากอันนี้ก็คือหลายปีแล้วครับสองปีแล้วครับตัวนี้ พวกนี้นะครับก็ยังแข็งแรงยังไม่หักอยู่นะครับ ก็ดัดเข้าลวดเรียบร้อยนะครับ โดยที่ ก็จะเข้าลวดตามสไตล์ของไม้ทรงนี้นะครับไม้แบบนี้ก็จะออกแนวญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับมีความเป็นญี่ปุ่นคล้ายๆต้นไม้ที่ พวกไม้สนนะครับ ในบ้านของ ในจวนหรือในบ้านของชาวญี่ปุ่นนั่นนะครับ นี่ก็จะออกแนวสไตล์นั้นครับก็เลยจะเป็นต้อง ดัดด้วยการหักลงแล้วก็ ค่อยๆงอขึ้นนะครับ นี่ ห้อยระยะตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนี่ลงมานี่ก็ค่อยๆโค้งกันไปนะครับอันไหนที่มันโค้งขึ้นอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เข้าลวดนะครับ จะเข้าลวดเฉพาะอันที่ตกแต่เราอยากให้มันงอขึ้นนะครับ นี่ครับก็สไตล์นี้ครับงอลงมาแล้วก็ขึ้นไป แบบนี้ทุกกิ่งครับ นี่งอลงมาแล้วขึ้นไปแล้วก็ใต้ท้องกิ่งมีกิ่งอะไร ที่ชี้โดชี้เดมาทางนี้แล้วก็ เอาออกให้หมดเลยนะครับให้เหลือให้เห็น แต่ท้องกิ่งแบบนี้นะครับ เกือบทุกกิ่งเลยครับ นี่ ห้อยลงมา ส่วนกิ่งไหนที่มัน ได้รูปแล้วนะครับผมก็จะไม่เข้าลวดนะครับอย่างกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับโค้งลงมาแล้วก็งอขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็คือขายลวดออกมาก็จะได้ทรงนี้นะครับ ก็ในรอบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าอะไรอีก รอรอบต่อไปครับ ส่วนด้านบน ก็แทบไม่ได้เข้าลวดอะไรเลยนะครับ ก็จะได้ทรงแบบว่าได้ที่แล้วก็คือ ให้เขา เต็มๆนะครับ เต็มๆฟอร์ม ไม่ค่อยจะมี ช่องว่างช่องแสงช่องนกหลอดอะไรแล้วนะครับด้านบน ก็จะมีก็แค่พวกด้านล่างนะครับที่เป็น พวกกิ่งเมียนหลักนะครับที่เราอยาก อยากโชว์นะครับ พวกจุดนำสายตาต่างๆที่เป็นเมนหลักๆนะครับ นี่ครับ เท่โอนาญี่ปุ่นนะครับ ด้านหลังกันบ้างครับ นี่ อืม สวยทั้งสองด้านนะครับ ความตั้งใจก็คือทั้งกระถางทั้งต้นไม้นะครับจะให้ชมได้ทั้งสองด้านหรือให้ชมได้รอบๆด้านเลยนะครับ รอบๆทิศเลยนะครับ ความตั้งใจ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จะรดน้ำอีกทีนึงแล้วก็เอาขึ้นไปตั้งไว้ที่เดิมครับทีนี้ ฝั่งนี้ย้อนแสงครับ นี่ขุนเขาลอย เท่ๆครับ อยากตกกระถางต่อไปในอนาคตอยากตกเท่าไหร่ก็ตกไปครับ มีพื้นที่เหลือให้ตกเพียบครับ โดยเฉพาะกิ่งนี้ กิ่งแม่นหลัง ต่อไปน่าจะนู่นแล้วครับ ห้อยย้อยลงไปนู่นเลย นี่แหละครับ ข้อดีของ ต้นไม้ทรงนี้แล้วก็ข้อดีของกระถางทรงนี้นะครับ ก็คือ เราสามารถปล่อย ตามธรรมชาติได้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าสนเลื้อยนี่นะครับ ที่ชอบเลื้อยเป็นชีวิตจิตใจ ก็เลื้อยเข้าไปครับทีนี้ เพราะว่าความสูงเหลืออีกเยอะครับ เลื้อยลงมาได้อีกเยอะ ช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาติได้อีกเยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ หรืออยากให้ คนที่ท่านรู้จักนะครับ ได้เห็นคลิปนี้นะครับ คลิปสนเลื้อย การดูแลรักษาสนเลื้อยนะครับ การ คัดกิ่ง ดัดกิ่งเข้าลวดของสนเลื้อยนะครับ ก็ช่วยแชร์ไปให้เขาเห็นนะครับ และขอบคุณ ท่านที่ช่วยคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
วันของฉันยังคงมีเธอ อยู่ข้างฉันคำทุกวันมีความหมาย เส้นทางนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย Side by side อยู่เคียงข้างกัน